เป็นอะไรเนี่ยนั่งจ้องหน้าอยู่ได้กินข้าวสิ
ก็ตอนที่คุณไม่อยู่ ผมไม่ได้มองหน้าคุณเลย ผมขอมองหน้าคุณหน่อยได้ไหม
อย่ามาเวอร์นี่เลย
ไม่ได้เวอร์นะ ตอนที่คุณไม่อยู่ที่บ้านน่ะ ที่บ้านเหงามากมาก อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนกับตอนที่คุณมาอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
อ๋อ คิดถึงฉันจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยสินะ
ใช่
พูดตรงๆแบบนี้เลยเหรอ
เอา ก็ผมคิดถึงคุณนี่ จะให้ผมบอกไม่คิดถึงคุณได้ยังไงเรา
ก็ ไปคิดถึงแม่เดหวันของคุณสิ
โห อย่าประชดผมสิ เราก็เคลียร์กันหมดแล้วไง
ไม่หมด
อ้าว
คุณยังไม่ได้บอกฉันเลยนะ ว่าคุณจูบกันทำไม
อ๋อ ที่คุณบอกเลิกผมแล้วกลับมาอยู่กรุงเทพ เป็นเพราะว่าคุณเห็นดาวหวานจูบผมเหรอ
ก็ใช่อะสิ ตอนนั้นฉันไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นแต่ตอนนี้ฉันจะให้โอกาสคุณพูด
โอเค วันนั้น ผมไม่ได้จูบดาวหวัน ดาวหวันเขาพุ่งเข้ามาหาผม แล้วผมก็รีบผลักเขาออก เพราะผมไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว ทำอะไรอ่ะ
ก็แค่เนี้ย
อ้าว คุณ หายโกรธผมนะ
หายก็ได้มั้ง
ขอกลับมาเป็นแฟนเลยได้ไหมนะ?